สวัสดีครับสวัสดีป้าบานนะครับ นะสวัสดีป้าบานนะครับนะจัดให้ป้าบานหน่อยนะครับนะ เป็นอะไรป้าบานผมอวยพรให้น้องสะดุ้งเนี่ยป้าบานเป็นอะไร เมื่อผมแทนตัวว่าป่าเป็นอะไรอ่ะ นะป้าบาน เป็นอะไรมากปะเนี่ย ป้าบานไม่เคยอวยพรให้กับหลานเลยแล้วผมอวยพรให้น้องสะดุ้งเป็นอะไรผมแทนตัวว่าป่าเป็นอะไร ป้าบานคิดอะไร ฮะ
สมควรไหม
สมควรไหมล่ะ
นี่คือความเหี้ยระยำของพ่อคนหนึ่ง
<laughs>
ตัวเองเอาลูกมาทำมาหากิน
อ้าวผมพูดถูกไหม อ่ะหรือว่าไม่จริงอ่ะมี FC โอนตังให้วันเกิดน้องสะดุ้งอ่ะ ให้ดำออกมาตอบจริงๆไม่จริงอ่ะ แล้วผมอวยพรน้องสะดุ้งเนี่ยมันเป็นไรป้าบานเรียกป๋าเป็นไร ก็ป๋าอวยพรให้หนู นะครับเป็นเด็กดีอย่าทำตัวไม่ดีเหมือนแม่ผมผิดตรงไหนอ่ะ ป้าบานมาดิ้นทำไมเนี่ย ฮะ แล้วป้าบานทำตัวดีแล้วเหรอป้าบานก็เหี้ยเหมือนกันแหละหาทำกินกับเด็ก คลิปเด็กคนนี้คลิปเด็กคนนี้ด่าลูกคนนู้นด่าลูกคนนี้ป้าบานก็เหี้ยเหมือนกันแหละ จริงไหมป้าบานเนี่ยฟ้าร้องเนี่ยป้าบานสาบานอะไรใครไว้หรือเปล่า ฮะ นี่ครับดูหน้าคนนี้เหี้ยไว้นะครับเนี่ยหน้านี่เหี้ยนะครับไม่เคยอวยพรหากินในคนนู้นหากินคนนี้
เอาลูกมาช่วยขายของมีแต่คนชมว่าน่ารักน่า
อ้าวกูเอาลูกมาช่วยขายของกูลูกมาทำมาหากินนี่ เข้าใจปะ จริงไหมนะครับ ไม่เหมือนมึงหรอกนะครับวันๆนั่งด่าเด็กคนนู้นนั่งด่าเด็กคนนี้
เอ็นดู
ฮะ
สาวิตรีถ่ายคลิปกับลูกบอกว่าสาวิตรีปากหมา
นะ อีบานมึงฟังให้ดีๆนะเดี๋ยวป่าจะสอนบานให้นะ บานเป็นอะไรมากไหมเนี่ย FC ครับ อีบานรับไม่ได้ครับที่ผมจะเป็นป่าน้องสะดุ้งครับ เฮีย มึงเป็นอะไรของมึงเนี่ยอีบานแล้วกูอวยพรให้ก็กูบอกน้องสะดุ้งให้น้องสะดุ้งเป็นเด็กดีในนิทานเรื่องนี้ย้ำนะครับเป็นเพียงแค่นิทานนะเรื่องสมมตินะ กูบอกให้น้องสะดุ้งเป็นเด็กดีอย่าให้ทำตัวไม่ดีเหมือนแม่แค่นั้นเองมันผิดตรงไหนล่ะ ป้าบานดิ้นทำไม นะ มึงเป็นเชี่ยอะไรมึงเนี่ยอีบานกูถามนี่กูถามเรื่องกลัวลูกมาขายของแล้วมันหนักหัวมึงเหรอทำมาหากินอ่ะ กูไม่ให้ลูกกูไปขอเงินใคร เข้าใจป่ะกูไม่เคยลูกไปขอเงินใคร ไม่เหมือนมึง ไม่เหมือนอีดำในนิทานเรื่องนี้ ที่โอ้โหเดี๋ยว Happy Birthday Happy Birthday ตั้งแต่บ่ายโมงแล้ว Happy Birthday ประกาศไงประกาศเพื่อให้ FC รู้ต้องโอนตังค์ให้ไง จริงไหมล่ะอีบานกูถามหน่อยมึงไปถามอีดำมันรู้ดีว่าเงินเข้าบัญชีมันเท่าไหร่ตอนเมื่อวานเนี้ย หรือเถียงแล้วว่าไม่มีคนโอนให้ดำออกมาพูดสิ ฮะ ให้ดำออกมาพูดสิ มีคนโอนเงินให้อีบาน แล้วมึง ไม่ ผมไม่อยากเปิดเสียงมันในสิครับทุเรศนะครับนะทุเรศ ทุเรศนะเอาแค่นี้พอ ผมไม่อยากให้ซีไปฟังเสียงอะไรมันนะซีครับเพราะว่า หลายคนนะคงจะรับเสียงมันไม่ได้หรอก เพราะว่าเสียงมันน่าฟังเสียงไม่น่าฟัง FC ครับผมบอกป่าเนี่ยผมบอกว่าป่าเนี่ยทำไมอ่ะ กูจะเป็นพ่อน้องสะดุ้งไม่ได้ยังไง ฮะมึงคิดอะไรของมึงเนี่ยกูถามมึงหน่อยดิฝนตกนะ กูจะเป็นพ่อน้องสะดุ้งไม่ได้ยังไงมึงเป็นอะไรของมึงเนี่ยอีบาน ก็กูแทนตัวว่าป่าเป็นอะไรอ่ะหนักหัวพ่อมึงเหรอฮะอีบาน กูถามมึงหน่อยดิ ฮะ หนักหัวพ่อมึงเหรอ กูถามมึงหน่อยดิ มึงเป็นอะไรของมึงเนี่ยอาการเป็นไง ฮะมึงอะโอนตังให้หลานยังโอนยัง ฮะวันเกิดหลานโอนตังให้หลานยัง หืม อวยพรก็ไม่อวยพรอีเวน โอนยังนะมึงโอนยัง แม่หลายคนโอนแล้วแล้วมึงโอนยังอะ ก็วันเกิดก็ไปไลฟ์สดวันเกิดก็คือวันเกิดก็คือจบนี่แม่งไลฟ์วันเกิด 2-3 รอบมึงบ้าเปล่า เจตนาคือของเงินหรือเปล่าอย่างเงี้ยอันนี้คือตั้งคำถามจริงหรือไม่ใช่หรือไม่ตั้งคำถามนี่ไง แล้วเราออกมาสาบานไหมว่าเมื่อวานนี้ไม่มีแม่โอนให้มี แม่โอนเงินให้หรือเถียงอ่ะ สาบานหรือเถียงอ่ะ ให้จำออกพูดสิ แค่ทำคลิปเตือนว่าเงินที่ FC โอนให้อ่ะ เงินที่ FC โอนให้อ่ะ ก็ให้ถึงมือลูกอย่าไปอมเงินลูก แล้วมึงเป็นเดือดเป็นร้อนอะไรมึงเสือกอะไรเนี่ยมึงเสือกอะไร มึงเสือกอะไร ป๋าทีจะคุยกับน้องสะดุ้งเป็นไรอวยพรน้องสะดุ้งเป็นไร ฮะ เวน ผมพูดผิดไหมเมื่อวานนี้ดำมันดูกระลิกกระลีเกินไป มันดูภูมิใจกับลูกเขยเกินไปอันนี้เราก็ไม่ว่ากันเด็กเราแยกแยะเราอวยพรเด็กแล้วกูอวยพรเนี่ยแล้วกูไม่ได้เอ่ยชื่อจริงเลยว่าหนักทำไม กูจะเอ่ยชื่อใครก็ได้กูจะเอ่ยชื่อนามสมมติในนิทานนี้ก็ได้ มันเป็นก็ไม่เป็นเพียงแค่นิทานอ่ะจริงป่ะ มึงจะมาอินจัดประหยัดบอกทำไม ฮะ มึงนี่มันแก่กะโหลกกะลาจริงๆเลยนะดำ จริงๆ อีนี่มันแก่กะโหลกกะลาครับ ปลากระป๋องด้วยนะครับไม่รู้ไม่ได้มีมาม่า โอ้พี่น้องผมงงมากเลยนะอีบานนี่แม่งดิ้นนะเพราะผมเพิ่งมาเห็นคลิปเมื่อกี้นี่ก็เลยตอบกลับมาหน่อยอีดอกกระพือเนี่ย ผมไม่เคยเอาลูกมาขอทาน ผมไม่เคยลูกมาหากินแบบการขอเงินใคร ผมเอาลูกมาค้าขาย ของเข้าใจปะสอนลูกให้ลูกทำมาหากิน เข้าใจไหม ไม่ได้สอนให้ลูกแบมือขอเงิน FC กูไม่ทำ เข้าใจปะ ไม่ทำ เพราะฉะนั้นก็ฝากคิดพิจารณาด้วย นะครับ การที่ทำมาหากินเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีการที่สอนลูกสร้างพื้นฐานกับลูกรู้จักทำมาหากินเนี่ย ให้รู้จักคุณค่าของเงินเนี่ยมันดีที่สุด ไม่ใช่แบมือขอเงินหลังบ้าน ให้ FC ใส่ซองมาให้ส่งไปรษณีย์มาให้ เดี๋ยวคอยดูนะ เดี๋ยว FC ก็ส่งของฝันย้อนหลังมาให้คอยดูได้เลยคอยดูได้เลย นะ เดี๋ยวอีดำก็มานั่งไลฟ์สดอุ้ยในกล่องมีตังค์ด้วย มีอะไรด้วย เดี๋ยวก็คอยดูเหอะอวดอวดอีก เดี๋ยวก็อวดอีก นะครับอวดอีกแบบนี้เขาเรียกเอาลูกมาทำมาหากินหรือเปล่า ผมถามว่าแบบนี้เอาลูกทำมาหากินหรือเปล่าผมถาม จริงไหมครับสิ เออ ไอ้น้องเราไม่ว่าหรอกน้องเขาทำมาหากิน เออ น้องเขาจะมีสามี น้องเขาจะมีอะไร น้องจะมีผัวก็เรื่องของน้อง เราไม่ว่าหรอกเราแยกแยะ เข้าใจปะเออ แต่ทีเนี้ยนะครับ พฤติกรรมของอีดำเนี่ยมันสื่อให้เห็น ว่าการที่ทำแบบนี้คือเหมือนขอเงินหลังบ้านจากแม่ๆ เออ แล้วผมก็เชื่อว่าได้เยอะ ได้แล้วก็โอนตังค์ให้ลูกบ้าง เออ ไม่ให้อมไว้ในนิทานเรื่องนี้อมเงินลูกเนี่ยมันผิด เออ หากินกับลูกคนเล็กนะครับ ได้มา10 ล้านนี่มาหากินลูกคนโตอีก นะ เออ เถียงดิ เถียงดิว่าไม่ได้เงินเถียงดิ ฮะว่าเมื่อวานเนี้ยไม่มีแม่แม่คนไหนโอนตังค์ให้เถียงดิให้ดำเอามาเถียง ให้บานมึงให้ดำเอามาเถียงดิ จริงไหมนะครับ นะครับ บ่ายโมงเช้ามา Happy Birthday ลูกแล้ว ไปศาลก็ Happy Birthday ลูกอีก ตอนเย็นให้ Happy Birthday อีก คืออะไรคิดเอาเองนะคะนะ โอเคนะ FC ครับนิทานนะอีบาน ส้งติ่ง